สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆจากหม้อหุงข้าวกันนะคะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีแค่นี้เองนะคะ มีเห็ดชนิดไหนก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆมีหอมหัวใหญ่แล้วก็ข้าวสารครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ เอาเป็นว่าง่ายๆสบายๆ เรามีวัตถุดิบอันไหนที่สามารถทดแทนกันได้ เราก็ทำทดแทนกันไปนะคะ ใส่น้ำมันในกระทะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำกระเทียมลงไปผัด แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ที่เราผัดไว้นะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ นำลงกระทะมาผัดให้นิ่มนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดเข้าไป ผัดรวมกันให้ทุกอย่างสุกแล้วก็นิ่มพอดีนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือสมุนไพรนะคะ ตามที่เพื่อนๆมีเลย หลักๆก็คือจะเป็นเกลือกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างนี้นะคะ ปรุงรสชาติอ่อนๆนะคะ ให้มีรสชาติเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะว่าเราสามารถที่จะนำเมนูนี้ไปรับประทานกับอาหารชนิดอื่นได้อีกนะคะ หรือว่าจะทานทานกับน้ำซุปอะไรแบบนี้ แล้วก็นำข้าวสารครึ่งถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปล้างให้สะอาด แล้วก็นำลงมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเห็ด แล้วก็หอมใหญ่ที่เราผัดนะคะ สำหรับตัวข้าวสารนี้สามารถใช้พวกข้าวกล้อง จะใส่คีนัวลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะแบบรับประทานข้าวขาวนะคะ เราก็เลยใช้เป็นข้าวขาว แล้วก็นำมาใส่หม้อหุงข้าว หุงปกติตามที่เราหุงทั่วไปเลยนะคะ ใส่น้ำปิ่มๆเนาะ ตาม ตามปริมาณที่เราหุงข้าวปกตินะคะ พอดีเราใช้ข้าวครึ่งถ้วยเพราะว่าหม้อหุงข้าวที่บ้านเล็กนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำปริมาณที่เยอะกว่านี้ก็ได้เลย หุงในตอนเช้านะคะ ไปทำกิจกรรมธุระส่วนตัวมา ข้าวก็สุกเรียบร้อยหอมกรุ่นพร้อมรับประทานแล้วนะคะ สำหรับเมนูนี้ก็สามารถรับประทานเท่านี้นะคะ กับพริกน้ำปลาหรือว่าทานกับซุปแกงจืดต่างๆ หรือว่าจะมีกับข้าวชนิดอื่นทานร่วมด้วยก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห น่ากินมากๆเลย ก็จะประมาณว่าเป็นข้าวอบ ข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ทำเป็นข้าวอบเห็ดนะคะ หรือว่าข้าว ข้าวอบเห็ดในหม้อหุงข้าวเนาะ ชื่อ <laughs> ทำอาหารก่อนแล้วก็ตั้งชื่อทีหลังนะคะ แล้วก็โรยหอมเจียวเล็กน้อยนะคะ พอดีเรามีหอมเจียวด้วย ซื้อมาจากตลาดก็เอานำมาโรย แล้วก็เข้ากันมากๆเลยนะคะ มีความกรุบกรอบนิดหน่อย เราทานกับ เอ่อ ซอสแม็กกี้ แล้วก็ใส่ปาปริก้าลงไปนิดหน่อยค่ะ พอชิมแล้วก็แบบ อื้อหือ อร่อยมากๆเลย จานเดียวก็คืออิ่มจบแล้วนะคะ ง่ายแล้วก็อร่อย แล้วก็ มีประโยชน์ด้วยเนาะ เป็น เฮลท์ตี้ เป็นเมนู แพลนต์เบสต์ นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ คงจะพอเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียในการทำอาหารได้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพ เน้นวัตถุดิบจากพืชผักเป็นหลัก แล้วก็วัตถุดิบที่หาง่ายขั้นตอนการทำง่ายๆนะคะ ตอนนี้ Happy Healthy Homey มีโลโก้ใหม่แล้วนะคะ น่ารักไหมคะ เราทำเองนะคะ เมื่อก่อนคือคิดยังคิดไม่ออกว่าช่องจะทำอะไรเป็นหลักนะคะ ก็เลยเป็นรูปดอกกุหลาบ เป็นดอกไม้ที่เราชอบเนาะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าทำอาหารเพื่อสุขภาพก็เลยเป็นโลโก้นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ